นองไปฝากเขาไว้นะคะ
ไปขายฝากเอาไว้
หรือว่าขาย ไปขายฝากเขาไว้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังไงเนี่ยลองรวบรวมเงินภายในญาติกันเองนะคะเพื่อที่จะไปไถ่ถอนมาก่อนจะดีกว่าด้วยนะคะส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการโทรมาปรึกษาอาจารย์สมบัตินะคะ
ครับ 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 ครับ
โทรเข้ามาที่เบอร์ 023383834-6 นะคะ นะคะเราไปเรื่องของเมื่อกี้นี้เราเรื่องของเมียที่คลั่ง
มิเตอร์ไฟ
ค่ะอ๋อมีมิเตอร์ไฟใช่นะคะ
<laughs> ยังขาดมิเตอร์น้ำมิเตอร์น้ำนี่จะเจอกันบ่อยนี่เจอตรงนี้นะครับตื่นเช้ามาน้ำไม่ไหล
ค่ะ ค่ะ
ออกไปหน้าบ้านไหลโชกเลย
เพราะว่าท่อแตก
มิเตอร์หาย
อ๋อ <laughs> มีคนขโมยมิเตอร์ตอนกลางคืน
มีคนขโมยมิเตอร์เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยต้องรีบติดต่อทางการประปาให้รีบมาใส่ให้
เดี๋ยวนี้มันขายได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ความผิดของเราเพราะว่าอยู่ๆมีโจรมาขโมย
ไม่ใช่ความผิดของเรามีคนขโมย ครับมันอยู่นอกบ้านเนี่ยตรงนี้จะเกิดปัญหาขึ้นมาเหมือนกันว่าระหว่างการให้บริการสาธารณูปโภคนี่อาจจะมีการเขียนข้อตกลงเอาไว้นะครับว่า มันอยู่ที่บ้านคุณน่ะถ้าหายคุณต้องรับผิดชอบแต่จริงตรงเนี้ย เราขโมยเองว่ะ
ไม่ใช่
เราคงไม่บ้าถอดออกไป <laughs> แต่มันจะมีนะครับไอ้โจรขโมยมิเตอร์นี่มี
<laughs> ค่ะ
จำได้สัก10 กว่าปีที่แล้วผมก็เคยโดนไปตื่นเช้ามา
บ้านอาจารย์โดนด้วย
น้ำไม่ไหลเปิดปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ไหลโอ้โหเดินมาหน้าบ้าน
ค่ะ มันหายไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับ
คล้ายๆกับเรื่องท่อแตกด้วยใช่ไหมคะถ้าท่อแตกนี่การประปาต้องมาดูแลเรา
ถ้าแตกการประปาก็ต้องมาดูแล
ไม่ได้เกี่ยวกับเราว่าเอาค้อนไปทุบจนท่อแตก
แตก ก่อนเข้ามิเตอร์หรือแตกออกจากหลังมิเตอร์ที่เข้าบ้านเรา
ค่ะ
ถ้าหลังมิเตอร์ที่เข้าบ้านเรานี่ของเราฮะ
แต่ถ้าอยู่ข้างในภายในบ้านซ่อมเอาเอง
ภายในบ้านนี่ของเราซ่อมเอาเองอาจจะใช้ขอให้เข้ามาตรวจสอบได้ว่าระบบน้ำภายในเนี่ยคุณรั่วตรงไหนอย่างไรเวลาจะซ่อมก็ต้องจ้างช่างมาซ่อม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณสุทธิศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อยากทราบว่าจะถามอาจารย์ว่า ที่ดินเนี่ยผมซื้อสมัยพ.ศ. 35ครับผม
ค่ะ
ครับ
พ.ศ. 35แล้วทีนี้ซื้อแล้วยังไม่ได้โอนกันทีนี้เขาเอาที่ดินใบที่ดินไปจำนองเก๊กไว้ครับผม
ค่ะ
ซื้อที่ดินเป็นโฉนดหรือนส.3
เป็น ผมก็ไม่ได้ดูว่าเป็นโฉนดหรือนส.3นะแต่ว่า เขาไปจำพ.ศ. 37ครับผม
โอเคดังนั้นไป
ค่ะไปจำนำค่ะ 2537
จำนองไว้กับนายทุน
ค่ะ
ครับไปจำนองไว้กับนายทุนครับ
ครับ แล้ว จนปัจจุบันก็ยังไม่โอนให้เรา
ครับปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ใบมาโอนให้ที่นี้ มันจะสิ้นแล้วเนี่ยไหมครับเนี่ย
สิ้นอะไรเจ๊สัญญาเราตกลงกับเขายังไงตกลงซื้
ซื้อครับซื้อครับผม
อขาดเลย
ครับซื้อขาดเลยแต่ว่าไม่ได้โอนกันครับผม
ซื้อขาดแต่ไม่โอนแต่ใบอยู่กับเขาเขาบอกใบนี่ยังเอามาโอนให้เราไม่ได้
ขาด ค่ะ
ครับครับใบอยู่กับเขาเพราะพ.ศ.
ครับ
37ทีนี้เขาเอาใบไปจำนองกับนายทุนครับผม
ครับ ครับ ว่าตามกฎหมายก่อนนะครับตามกฎหมายคือการซื้อขายที่ดินเนี่ยถ้าตกลงจ่ายตังค์ให้เขาครบแล้วบอกว่าสิทธิ์มันเป็นของเราเราเข้าไปอยู่ในที่ดินวันนี้เข้าไปอยู่หรือยัง
ครับผม ครับ เข้าอยู่ตั้งนานแล้วครับผม
โอเคเข้าอยู่แล้วตัวซื้อขายเนี่ยมันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน
อันนี้ยังไม่ได้จดเลยครับผม
ครับถ้ายังไม่จดเนี่ยถ้าที่ดินเป็นโฉนดเป็นนส.3ถ้าไม่จดทะเบียนซื้อขายแปลว่าการซื้อขายเป็นโมฆะ
ค่ะ
อ๋อเป็นโมฆะเลย
อืม
เป็นโมฆะแปลว่าสัญญาซื้อขายตัวนี้ใช้ไม่ได้เลย
ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ไอ้โฉนดที่
อ๋อ
อืม
เอาไปจำนองกับนายทุนนายทุนก็จะไม่รู้จักเราแต่รู้จักคนที่ขายที่ให้กับเรา
ค่ะ
ครับผม
อืม
นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนละมันต้องมีขั้นตอนก็คือว่า ต้องให้ตัวคนขายที่ของเราเนี่ยไปไถ่ถอนจากนายทุน
อืม
เสร็จแล้วก็จดทะเบียนโอนให้เรา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อครับผมแต่ว่า
วันนี้ เนื่องจากการซื้อขายเป็นโมฆะนะครับ รีบไปตามคนขายให้เราเนี่ย มาคุยกับเราแล้วไปคุยกันต่อหน้ากำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำบันทึกให้เรียบร้อยว่าเราจ่ายตังค่าที่ดินไปแล้วตกลงจะไปไถ่ถอนและจดทะเบียนโอนให้เราวันที่เท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม
ก็ตอนซื้อนะก็ได้จดได้ทำกันอยู่ไหมครับอาจารย์
ทำอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับทำอยู่ตอนซื้อขายกันนะครับผม
ไม่ทำซื้อขายถ้าไปทำต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้นะครับ ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องไปกลายว่าจ่ายมัดจำไว้แล้วก็จะไปโอนกันเมื่อไหร่อันนี้ทำบันทึกเอาไว้ได้
ก็ อ๋อแต่ว่า
แต่ถ้าบอกว่าซื้อขายเลยให้สิทธิ์ขาดเลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้เพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่เจ้าพนักงานที่ดิน
ครับผม
ต้องไปสำนักงานที่ดินเท่านั้น
ค่ะ
ครับครับผมครับ
นะครับ ตอนนี้แยก2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ตัวโฉนดรีบไปจดทะเบียนให้เรียบร้อย
ครับ
แต่ถามว่าสิทธิครอบครองตอนนี้เขาโอนให้เรามาตั้งแต่ปี37 เราอยู่มา
ค่ะ
ไม่ครับอาจารย์ผมซื้อพ.ศ.
47
35แต่ว่าเขาไปจำนองกับ
อ้าว
อ่า
ไม่เป็นไร
นายทุนเนี่ย 37ครับผม
เราซื้อ35 เข้ามา 45 วันนี้ 55คุณอยู่
ค่ะไปจำนอง 37 อืม
มา20 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
ยังไงเรื่องสิทธิครอบครองเรื่องที่จะไปโต้แย้งว่ากรรมสิทธิ์เป็นของใครอันเนี้ยเราได้สิทธิ์แน่นอน
ค่ะ
ครับ
เราได้สิทธิ์แน่นอนถ้าเขาไม่โอนให้ก็ต้องไปฟ้องศาลและให้ศาลเปลี่ยนชื่อในโฉนดเป็นชื่อเรา
อืม อืม
ถ้าเขามาโอนให้เราเนี่ยจะสะดวกกว่า
ค่ะ
เขาพูดว่างี้ไหมครับอาจารย์ว่านายทุนอย่ามายึดนะครับผม
ครับ ตอนนี้นายทุนจะมายึดปัญหาต่อเนื่องก็คือว่า ต้องช่วยกันไปเคลียร์ไปจัดการเรื่องหนี้กับนายทุนไปไถ่ออกมาคืน
ค่ะ
เขาจำไม่เยอะนะอาจารย์แต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าจะ300,000 กว่านะครับผม
ไม่เป็นไรก็ไปดูว่าสัญญาจำนองที่เขียนไว้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วยอดที่มันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ในเรื่องของ จำนองเนี่ยเรื่องกู้ยืมเนี่ย
ครับ
อายุความเขาเรียก เงินต้นคืนจากเราได้นะครับภายใน10 ปี
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องจำนองนี่อาจจะฟ้องได้ยาวกว่านั้นดอกเบี้ยเขาเรียกดอกเบี้ยในอัตรา15% ต่อปีจากเราได้ไม่เกิน5 ปี
อืม
ครับผม
นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
นั้นเอาตัวเงินต้นบวกกับดอกเบี้ย15% จ่ายแค่5
อืม ค่ะ
ปีคำนวณตัวนี้ไปคุยกันนายทุนแล้วก็
อืม
เพราะว่า
ต้องรีบรวบรวมเงินไปไถ่ถอนเขา
ค่ะ
ไม่งั้นเขาจะฟ้องเรานะครับ
อืม ค่ะ
ทางนายทุนจะบอกครับอาจารย์
ไหนครับ
ทางนายทุนจะฟ้องไอ้ที่คนซื้อใช่ไหมครับผม
ฟ้องคนซื้อครับโอกาสที่เราจะรู้เรื่องเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราเราไม่มีชื่อในโฉนด
ครับผมครับผม
อืมค่ะ
ครับ รีบจูงมือกันไป ไถ่ถอนเอาโฉนดคืนมาใช้เรียบร้อย
ไปคุยกับนายทุนอืม ค่ะ
ถ้าเขาเรียกดอกท่วม2 เท่า 3เท่าอันนั้นเรียกไม่ได้ครับต้องว่ากันตามกฎหมาย
อืม ค่ะ อืม
ผมซื้อแค่10,000 กว่าบาทเองครับอาจารย์ตอนนั้นน่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
ไอ้หมื่นกว่าบาทตอนนี้โอนแล้วกู้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ขายเขาซื้อกับเขาเนี่ยเขาเอา10,000 กว่าบาทเองครับ
ไม่แล้วตอนกู้เขาเอาไปกู้เท่าไหร่
ตอนไปจำนองอืม
กู้ประมาณสัก 2-3 หมื่นนี่แหละครับผม
2-3 หมื่นบวกดอกเข้าไปก็ไม่น่าจะเกินเอานะ
อืม
200,000
เต็มที่ไม่น่าจะเกิน2 เท่าก็60,000
อืม
เขา
นะคะ
เห็นเขาบอกว่า200,000เกือบ300,000นะครับผม
ถ้า 2-3 แสนเนี่ยคำนวณไม่ได้ตามกฎหมายครับอันนั้นเป็นดอกในทุน
อืมอืม
เหรอ
คือต้องคิดดอกร้อยละ15ต่อปีนะคะ
ครับ ทีนี้ถ้าเขาเรียกเยอะเกินไปนะครับไป
อืม
ครับผม
ขอความช่วยเหลือจากทางอำเภอดูก็ได้ทางอำเภอทางจังหวัดเนี่ยให้ทางปลัดช่วยเชิญนายทุนเข้ามา
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เข้ามานะครับ
อืม
ลองไปปรึกษาสภาทนายความในจังหวัดนะครับ
ครับผม
ขอความช่วยเหลือเขาในการที่แจ้งนายทุนให้เข้ามา
อันนี้ผมก็ไปไม่สะดวกอาจารย์ครับ
คุยกับเรา
ค่ะ
ผมเป็นคนพิการนะครับเดินไม่ค่อยได้นะครับผม
อื ม
อยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
ผมอยู่จังหวัดขอนแก่นครับอำเภอชุมแพครับผม
อยู่ชุมแพขอนแก่น
อืม
ครับผม
ยังไง เดี๋ยวหาเบอร์โทรศัพท์ ของประธานทนายความจังหวัดขอนแก่นนะครับลองโทรปรึกษาดู
ค่ะ อืม
ประธานทนายความขอนแก่นนะครับผม
ครับครับ
ค่ะสภาทนายความของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
ครับผมครับ
ค่ะลองโทรไปปรึกษาดูว่าอย่างนี้เราจะทำอะไรได้บ้างอืม
ครับปรึกษาขอความช่วยเหลือเขานะครับ
ค่ะเพราะว่าเราครอบครองมาแล้วเกินกว่า10
แล้วก็
ปีด้วยอืม
หรือว่าให้ญาติพี่น้องไปติดต่ออำเภอขอเชิญให้ทางตัวคนที่ขายที่ให้เราเนี่ย
ค่ะ
รีบเจรจากันนายทุนซะ
อืม
เพราะว่า ผมก็ขับรถได้อยู่แต่ว่าผมก็เดินกันครับอาจารย์ผมขับรถนั้นได้ไปพอมาได้อยู่อำเภอนะครับผม
ครับ ครับ ครับครับไปเราติดต่อกับอำเภอดูคุยกับท่านปลัดดูนะครับ
อืม
ขอคำปรึกษาเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบในทางอำเภอเขาก็มีนโยบายช่วยเหลืออยู่
ครับผม ผมซื้อ35นี้มันเขามาจำนอง17นี่ก็โอ้โหมันเกือบจะ 20 ปีแล้วมั้งครับอาจารย์
ครับ ใช่ยังไงที่เป็นของเรา 100%
ค่ะ
แต่เอกสารมันยังไม่เป็น
เพราะบ้านเลขที่อะไรก็ขึ้นอยู่กับผมครับผมก็
เป็นของเราหมดอืม
ครับ
ปลูกบ้านปลูกอะไรเป็นหลัง
ค่ะ
ครับครับ
อยู่ไหมครับอาจารย์
อืมอืม
นั่นแหละ ประเด็นตอนนี้ก็คือทำไงจะได้เอกสารมาคืนเนี่ยต้องไปคุยกันนายทุนแล้วคืนให้เราแล้วมาโอนให้เราอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืมนะคะคุณสุทธิศักดิ์ค่ะ
เขาก็ไม่โอนให้แล้วอาจารย์เพราะเขาไม่ได้ไปจ่ายเขาไหมครับผม
ก็นี่ไงก็ต้องหาทางไปจ่ายแล้วก็มาโอนตอนนี้มันต้องแก้กัน3ชั้นน่ะ
ค่ะ
แก้จากคนที่ขายให้เรา
อืม
คนที่ขายให้เราต้องยอมโอนให้เราแต่จะโอนได้ต้องไปโฉนดมาคืนก็ต้องไปแก้กันนายทุนด้วย
ค่ะ อืม
เพราะมันมีสองเจ้านั้นอาจารย์ซื้อนะครับที่ตรงนี้
ค่ะ
ด้วยกันนะกับผมอ่ะ
อ้าวถ้างั้นก็จูงมือกันคนซื้อ2คนเนี่ยไปอำเภอด้วยกันเลย
อืม
ครับผมครับผมครับ
นะครับ
นะคะลองไปที่อำเภอดูนะคะ
ครับผมครับผมครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะ คือการครอบครองเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครอบครองมา มาณ20 ปีแล้วนะคะ
ใช่ซื้อขายเป็นโมฆะแต่สิทธิ์นั้นมันได้
ค่ะแต่ว่าเรื่องของการโอนเป็นเราเป็นเจ้าของเนี่ยอันนี้ต้องไปพูดคุยกัน
ครับ
นะคะลองดู
รีบติดต่อถ้านายทุนเขาเกิดฟ้อง
ค่ะ
แล้วยึดที่แปลงนี้ออกไปขายทอดตลาด
ค่ะ
แล้วคุณเนริสาเกิดไปซื้อที่แปลงนี้ได้ คุณเนริสาได้สิทธิ์โดยสมบูรณ์
มันจะรับ อ๋อค่ะ
เพราะสัญญาเป็นโมฆะไงครับ แล้วเดี๋ยวคนซื้อที่ถ้าเขาซื้อจากศาลไปเนี่ยเขาจะมาไล่ตัวคนที่อยู่ในที่ดินออกไปด้วยคนที่อยู่ในที่ดินจะพิสูจน์ด้วยของตัวเองเนี่ยไม่ได้
งั้นต้องรีบ
จะพิสูจน์ด้วยของตัวเองได้ต้องไปเถียงกับคนที่ขายให้เรา ถ้าคนที่ขายให้เราเนี่ยเขา
นะคะ
ไม่โอนให้เราอย่างนี้เราชนะ
ค่ะ
แต่ถ้าที่มันเปลี่ยนมือไปคนภายนอกคนภายนอกเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่อง
ซื้อโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนจดทะเบียนโดยสุจริต
นะคะ
ชนะคนที่ครอบครองปรปักษ์นะครับ
นะ อย่างนั้นอย่านิ่งเฉยรีบนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการนะคะท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายพวกนี้โทรเข้ามาได้ค่ะเวลา
ต้องรีบ หมดแล้ว
11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยเบอร์เดิมค่ะ 02 338 3834-6 วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ